มาโรงเรียนบ้านสะใหญ่ อบรมนักเรียนตอนนี้ให้เด็กพักอยู่แป๊บหนึ่ง มาเห็นรางน้ำหลังโรงเรียนตรงนี้เป็นทางเดินของน้ำโยมตั้งแต่ตอนช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำจะเต็มไปหมดเลยเป็นทางเดินน้ำแต่เวลาพอหน้าแล้งก็เป็นทางเดินของคนได้ หรือถ้าหากว่าเป็นลำรางที่ใหญ่กว่านี้นะที่เรือวิ่งได้ ตอนหน้าฝน ก็เป็นทางเส้นทางเดินของคนได้แต่เดินด้วยเรือแต่ตอนนี้เดินด้วยเท้า ตรงนี้สรุปแล้วก็เลยอาตมาได้ข้อคิดว่า จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นทางเดินของใคร แต่เราทุกคนก็มีทางเดินที่มันคล้ายๆกับเป็นทางร่วมกัน ไม่ว่า สายบริหาร นายใหญ่ขนาดไหนคุณก็เคยเดินทางเล็กๆเหมือนผู้น้อยมาก่อน ผู้น้อยก็กำลังเดินตามผู้ใหญ่ไปติดๆอีกหน่อยผู้ใหญ่เกษียณไปผู้น้อยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา งั้นในสายงานทุกอย่างนโยมมันก็คงจะคล้ายๆลำรางนี่แหละก็คือ ทุกคนมีเส้นทางเดินเดียวกันกำลังเดินไปสู่ความแก่เดินไปสู่ความเจ็บป่วยผู้บริหารก็อาจจะเป็นมะเร็งอาจจะเป็นโรคไตที่ต้องล้างไตวันละ3ครั้ง4ครั้งนะผู้น้อยก็อาจจะเป็นเหมือนกันถ้าใช้ชีวิตเหมือนกัน นะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นคือทุกคนกำลังเดินบนเส้นทางเดียวกัน อาตมากำลังพิจารณานะโยมว่า เนี่ยเรากำลังเดินบนเส้นทางเดียวกัน นะหน้าฝนก็เป็นเส้นทางแบบน้ำหน้าแล้งก็เป็นเส้นทางแบบคนเดิน งั้นเมื่อเราเดินบนเส้นทางเดียวกันแล้ว เราต้องมาเจอสิ่งเดียวกันแน่ๆ นะเจอตรงบริเวณที่เป็นเวิ้งกว้างๆตรงนี้เจอบริเวณที่เป็นคอดๆตรงนั้นทุกคนที่กำลังทำงานไปในโลกนี้ เรากำลังเจอเหตุการณ์ที่มันคล้ายๆกัน และเมื่อมีความคล้ายกัน สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องมีก็คืออย่าพยายามให้คนที่เดินตามเราเนี่ยจะต้องเดือดร้อนมากนัก พยายามทำเส้นทางเดินที่เราต้องรู้สึกว่าเราจะเดินไปเพื่อที่ให้คนอื่นเขาเดินได้สะดวกขึ้นด้วยไม่ใช่ว่าเดินแต่เพียงคนเดียวจนคนข้างหลังเดินลำบาก งั้นการที่ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วรู้สึกว่า เราจะไม่เอาแค่สบายคนเดียวตัดช่องน้อยแต่พอตัวสบายคนเดียวแล้วคนอื่นลำบากด้วยไม่เอา งั้นนายรักษาลูกน้องลูกน้องก็ take care ดูแลเจ้านายก็เดินไปทางเดียวกัน งั้นทางน้ำกับทางเดินมันก็ทางเดียวกัน ก็ขอเป็นข้อคิดกับโรงเรียนบ้านสะใหญ่เดี๋ยวต้องไปสอนเด็กๆต่อ แล้วจะขึ้นยังไงทีนี้
พร้อมไหมเอ่ย พวกเราหันหน้าไปทางพระอาจารย์นะ วันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันครูนะ สำหรับโอกาสนี้พวกเราได้ถือโอกาสกันมา สักการะคารวะครูบาอาจารย์ ในฐานะที่พวกเราเคยเป็นศิษย์นะ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์ใหม่หรือว่าศิษย์เก่า เริ่มตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาที่พระอาจารย์ท่าน ขึ้นมาอยู่เชียงรายนะ ก็ขอให้พวกเราพร้อมใจกัน เราจะได้ทำการสักการะคารวะครูอาจารย์พร้อมกัน พร้อมแล้ว กราบ เดี๋ยวอาตมาจะพาว่านะ ทั้งพระภิกษุแล้วก็ ฆราวาส ว่าพร้อมกันได้เลย ว่าตาม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
สักการะ
สักการะ
คารวะ
คารวะ
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ผู้ให้โอวาท
ผู้ให้โอวาท
อบรมสั่งสอน
อบรมสั่งสอน
ผู้เป็นคุณูปการ
ผู้เป็นคุณูปการ
ทำสติปัญญาให้เจริญ
ทำสติปัญญาให้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
ในโอกาสนี้
ในโอกาสนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ผู้เป็นศิษย์
ผู้เป็นศิษย์
ระลึกถึง
ระลึกถึง
อุปการะคุณนั้น
อุปการะคุณนั้น
แล้ว
แล้ว
จักประพฤติ
จะประพฤติ
ให้ยิ่งขึ้นไป
ให้ยิ่งขึ้นไป
ในโอวาท
ในโอวาท
และคำสั่งสอน
และคำสั่งสอน
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ของตนของตน
ของตนของตน
เพื่อเป็นเกียรติคุณ
เพื่อเป็นเกียรติคุณ
เพื่อบูชาคุณ
เพื่อบูชาคุณ
แก่ครูอาจารย์
แก่ครูอาจารย์
โดยความเคารพ
โดยความเคารพ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
และตลอดไป
และตลอดไป
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนาน
กราบ เจริญพร ทยอยกันมาทีละคนได้ไหมเอ่ย จะได้กระชับเวลา
ต่อเนื่องกันมาเลย
ต่อเนื่องกันมาเลยไม่จำเป็นต้องชิดๆกันก็ได้แบบห่างๆกันหน่อย จะได้ขยับสะดวกแต่ก็ขอให้ต่อๆกันมา ไป หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมาจากหลายๆพื้นที่นะ วันนี้ขอให้พวกเรา ตั้งจิตตั้งใจนอบน้อมคารวะครูบาอาจารย์ เพราะว่า ด้วยความเป็นอาจารย์ นะศิษย์มีหน้าที่รับภาระส่วนหนึ่งผู้เป็นอาจารย์ก็มีหน้าที่รับภาระส่วนหนึ่ง อย่างเงี้ย ตั้งแต่การอบรม สั่งสอนทางธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราได้รับมาตลอดระยะเวลาที่พวกเราอยู่กับพระอาจารย์ท่าน ในโอกาสนี้อาจจะถือโอกาสเป็นวันสำคัญ ถึงแม้ว่าพวกเราอาจจะมีความเคารพสักการะท่าน นอบน้อมท่าน อยู่เป็นนิจก็ตาม แต่บางคนบางท่านก็ไม่สามารถที่จะ มีความกล้าที่จะแสดงออกถึงความนอบน้อม ก็ขอให้ถือวันนี้เป็นวันโอกาสดีและก็สำคัญ ประการหนึ่งสำหรับพวกเรา ไปเลย ต่อแถวเลย สามารถวางสักการะได้เลย นี่ก็เป็นพุทธยุวชน เป็น FC เป็นพุทธยุวชน ซึ่ง เมื่อวานก็เพิ่งจบการอบรมไป ทางนู้นมีที่วางพอไหมเอ่ย ได้อยู่นะ เดินพร หมดหรือยังเอ่ย นะโอเค ยังมีพวกกระเช้า พวกกระเช้าแล้วก็ ของ ทายทาน ผู้เป็นเครื่องสักการะในวันนี้ วางไว้ก็ได้ วางไว้เลยเจริญพร ก็ยกออกได้ เข้าไปวางได้เลย โยมหมอยกขึ้นก่อนก็ได้ เจริญพร
ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ ต่อครูอาจารย์ ขอให้ครูอาจารย์ จงอบรมสั่งสอน ข้าพเจ้า ให้เกิดสติปัญญา รู้แจ้งสัจธรรม อันเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ กราบ ขอให้ตั้งใจรับคำสั่งสอนอบรมจากครูอาจารย์จนเกิดสติปัญญาเข้าถึงความสิ้นทุกข์ในปัจจุบันกาลและอนาคตกาลเทอญ ขยับมา ขยับเข้ามา ขยับเข้ามารับฟังโอวาท ครูอาจารย์ การถวายสักการะครูบาอาจารย์ เนื่องในวันครู ไม่ได้มีกำหนดการ บอกใคร เพราะว่าไม่ได้ถือว่าเป็น กิจ อันเป็นทางการ ขึ้นอยู่กับว่า ใจใคร จะมาแสดงออกถึงความเคารพนอบน้อมต่อครูอาจารย์ก็เป็นผู้นั้นได้ แสดงออกมา โดยกุศลเจตนาของตนเอง ในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนา กับพระอาจารย์บรมพรพร้อมทั้งหมู่สงฆ์ ที่ได้แสดงออกต่อความนอบน้อมสักการะถวายความเคารพ ต่อครูอาจารย์ผู้ ให้การอบรมสั่งสอนทางธรรม ก็ขออนุโมทนากับ คณะแม่สาวิกาญาติโยมทุกท่านที่เดินทางมา แต่ละที่เพื่อมีจุดมุ่งหมายมาสู่การแสดงออกถึงความเคารพนอบน้อม ต่อครูอาจารย์ ผู้ที่ได้ให้ สติปัญญาบอกสอนทางธรรมะชี้ทางแห่งความพ้นทุกข์ให้กับพวกเรา คำว่าครู ไม่ใช่คำง่ายๆที่จะสามารถยกให้คนใดคนหนึ่งได้รับสถานะของความเป็นครูได้ ไม่ใช่เพียงแค่การบอกกล่าว แนะนำสั่งสอน แล้วจะได้ชื่อว่าความเป็นครู มันคือประสบการณ์ มันคือ ความอดทน มันคือความเพียรและความพยายาม บนเมตตาจิต ที่จะแสดงออก ผ่าน การบอกสอน การแนะนำ การให้โอวาท การสอน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคำที่ไพเราะ แต่จะต้องประกอบไปด้วย ความมีเมตตา มุ่งประโยชน์ ต่อผู้เป็นลูกศิษย์เป็นสำคัญ ความเป็นครูอาจารย์ ไม่ใช่เรื่องง่าย จากประสบการณ์ที่พระอาจารย์ ได้เริ่มสั่งสอนธรรมะมา พระอาจารย์รู้เลยว่า ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องยากมากที่จะเป็นครูให้กับคนใดคนหนึ่งได้ แล้วครูคนนั้น ที่จะเป็นครูมันจะต้องถูกจดจารึกไว้ในหัวใจ ของผู้เป็นศิษย์ ที่น้อมรับ ฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ได้ การฝึกฝนตนเองมาอย่างหนักหน่วง การอดทนที่จะบอกสอน ลูกศิษย์ ให้ไปตลอดรอดฝั่งจนเข้าถึงปัญญาแห่งความรู้แจ้งในทางธรรม ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ตลอดระยะเวลา 20 ปี ไม่เคยรู้สึก หรือสัมผัส กับคำว่าง่าย ใน ความเป็นครูที่จะบอกสอนคน คำว่าครูมาจากคำว่าคารุ แปลว่าหนัก คำว่าหนักเนี่ยคำของครูอาจารย์เนี่ยเป็นคำที่หนักแน่นมากนะ หนัก จนคนฟังเนี่ยจะต้องรู้สึกว่านี่คือความสำคัญ เป็นคำที่หนักคำตักเตือนคำบอกกล่าวคำแนะนำคำบอกสอนอะไรควรเว้นอะไรควรทำอะไรควรเจริญ อะไรควรละ เป็นคำที่หนักมาก บอกให้หยุด มันเป็นคำที่หนักนะไม่ใช่แค่เป็นแค่คำบอก เพราะมันมีความเป็นครู อยู่ในนั้น ถ้าหากลูกศิษย์ ไม่ได้มีความเชื่อฟังต่อครูอาจารย์ยากมากที่จะประพฤติตนเองให้เข้าถึงผลตามที่ครูบาอาจารย์ แนะนำสั่งสอน ครูมันคือ ผลสำเร็จ ที่เกิดขึ้น ภายในตัวของผู้บอกสอน จึงนำความสำเร็จเหล่านั้น มาบอกต่อ ด้วยหวังว่าผู้รับฟัง จะได้รับผลสำเร็จตามที่คำครูบอก จะได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ ที่มีครู ไม่มีใครสามารถฉลาดได้เองโดยไม่มีผู้กล่าวสอน นี่คือความจริง ลำพังชีวิต ของมนุษย์เรา ที่เติบโตขึ้นมาบนโลกมนุษย์นี้ จะขาดบุคคลผู้คอยกล่าวสอนไม่ได้ เพราะตัวเราเองหรือลำพังเราเองเราจะไม่รู้จักเลยว่าอะไรคือคุณอะไรคือโทษโดยตัวเราเอง อะไรคือประโยชน์ อะไรคือสิ่งที่ ไม่ควรทำความเป็นครูคือท่านได้ผ่าน เรื่องราวเหล่านั้นมาแล้วรู้ว่าอะไรคือคุณคือโทษอะไรคือประโยชน์อะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรควรละอะไรควรเว้นท่านผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาหมดแล้ว การที่ท่านผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาหมดแล้วเนี่ยท่านจึงนำมาบอก และบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติเป็นความสำคัญมาก ที่เราจะเดินบนเส้นทางนี้ เข้าถึงปัญญาแห่งความรู้แจ้งได้ มันไม่ใช่ หลักวิชาการความรู้ ทั่วๆไป แต่มันคือความรู้ ที่จะก่อให้เกิดปัญญาภายในตัวเราเอง ปัญญาไม่ใช่คำพูด แต่มันคือคุณสมบัติ บนจิตใจของเราเอง คำพูดของครูบาอาจารย์ทุกคำพูด ล้วนแล้วแต่ประกอบไปด้วยเมตตา ต่อลูกศิษย์เสมอ ไม่มีคำพูดไหนที่ไม่มีเมตตา อยู่ในนั้น แม้คำพูดที่รุนแรงก็เป็นคำพูดที่ประกอบไปด้วยเมตตา ฉะนั้นศิษย์ ที่ไม่เคารพคำครูเนี่ย จึงเอาดียังไม่ได้ ในคำสอนที่ครูบาอาจารย์พยายามกล่าวสอน สถานะของความเป็นครูเนี่ย มันจะต้องทบทวนตนเองแล้วตนเองเล่าในคำกล่าวสอนทุกๆคำกล่าวสอน บางครั้ง มีความไม่สบายใจกับบางคำ ที่คิดว่าอาจจะสอนคนอื่นผิดแล้วนำมาสู่การไตร่ตรอง ทบทวนใคร่ครวญพิจารณากลั่นกรอง จนแน่แท้แก่ใจว่าสิ่งที่สอนนั้นถูกหรือผิดอย่างไรหากถูก ก็เบาใจแต่ถ้าหากผิดก็คอยหาโอกาสที่คอยจะบอกและแก้ไขสิ่งที่ถูกบอกสอนออกไปว่าเป็นความผิดอย่างไร เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดไม่มีการปล่อยผ่านว่า สักแต่ว่าสอนกันไป อย่างนี้ไม่มี มันมีความรับผิดชอบในทุกๆคำ ที่ได้พูดได้บอกได้แนะนำ คำของครูจึงไม่มีคำพล่อยๆคำชุยๆคำที่ โปรยประโยชน์คือไร้ประโยชน์ คือทิ้งประโยชน์ไปเฉยๆไม่มี ล้วนแล้วแต่นำไปสู่ประโยชน์ ก่อให้เกิดประโยชน์สร้างประโยชน์ แต่ก่อนพระอาจารย์ก็ไม่เคยเห็นความสำคัญว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไร แต่พอพระอาจารย์อยู่ในสถานะที่ถูกยกให้เป็นครูผู้หนึ่ง ที่พวกเราให้ความเคารพ ว่าเป็นครู จึงได้รับรู้ว่าความสำคัญของความเป็นครู มีความสำคัญมาก และก็มากที่สุดด้วย แล้วความสำคัญของความเป็นครูที่มันมีความสำคัญที่มากที่สุดเนี่ย ถ้าหาก ศิษย์ ขาดความเคารพในความเป็นครู มันก็เป็นสิ่งที่ น่ากังวลน่าวิตกเหมือนกันว่า จะสามารถเอาดีกับคำครูบาอาจารย์กล่าวสอนนี้ ไปได้สักแค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันมีความลึกซึ้งอยู่ในตัวของมันเอง สาระสำคัญ ที่เราควรจะรู้และควรจะเข้าใจ ก็คือ ไม่ว่าครูอาจารย์ จะพูด อะไรในด้านไหนก็ตาม พึงรับ สาระแห่งคำพูด เข้าไปเป็นความสำคัญ ที่จะรับรู้และคอยตักเตือนตนเองฝึกฝนอบรมขัดเกลา ตนเองให้ได้อยู่เสมอ นี่คือความสำคัญอย่างมาก ในฐานะของความเป็นศิษย์ ครูไม่ได้สอนเพื่อหวังอะไรจากศิษย์ ครูไม่ได้ มาทำหน้าที่เป็นผู้ บอกกล่าว หรือ อยากจะสอน เพราะมนุษย์เรามันจะยอมให้กันสอนเนี่ยมันไม่ใช่ยอมกันได้ง่ายๆ แต่การที่ครูมาบอกมาสอนนั้น มันมีส่วนสัมพันธ์ กับผู้รับฟังคำสอน ที่จะเป็นไปเพื่อความประโยชน์และความเจริญสำหรับตน ฉะนั้นแล้ว สาระสำคัญแห่งความเป็นครู มันมีความสำคัญ อยู่ทั้งสองฝ่าย คือผู้บอกกล่าวแล้วก็ผู้รับคำบอกกล่าวนั้น มันจึงมีความสำคัญขึ้นมาเพราะลำพัง ถ้าหากมีแต่ครู แต่ผู้รับฟัง คำบอกกล่าวคำแนะนำคำบอกสอนคำพร่ำสอน ไม่ได้ถือว่าเป็นสาระอะไร เพียงแต่แสดงออกถึง แค่ว่า เราเป็นครูแต่ไม่ได้รับการประพฤติปฏิบัติตามหลักการนั้นนั่นก็ไม่ใช่ความเป็นครู มันมีความสำคัญทั้งสองส่วน ครูเองแล้วก็ลูกศิษย์เองมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ไม่ได้เหนือกว่ากัน และเพราะมันมีความสำคัญแบบนี้ การแสดงออกถึงความเคารพต่อความเป็นครูจึงได้แสดงออกมาจากหัวใจของผู้ เป็นลูกศิษย์ เพราะครูได้ทำหน้าที่ของความเป็นครูมาโดยตลอด ไม่เคยหยุดนิ่ง และมองหาประโยชน์และแสวงหาประโยชน์ต่อผู้เป็นลูกศิษย์อยู่เสมอ ฉะนั้นในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้เห็น สิ่งที่ ลูกศิษย์ได้แสดงออกถึงความนอบน้อม เคารพสักการะ และนับถือยกให้ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์เป็นครูคอยบอกสอน คอยบอกกล่าวคอยตำหนิ คอยแนะนำคอยตักเตือน เพื่อชี้ทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเข้าไปถึงปัญญาแห่งความรู้แจ้งสัจธรรมเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ พระอาจารย์ก็ขอ อธิษฐานเอา คุณงามความดีที่พวกเราได้แสดงออกในความนอบน้อมนี้ เป็น มหันตเดชานุภาพ เป็นพลังปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราทุกคน ให้เข้าถึงปัญญา แห่งความรู้แจ้งในสัจธรรม เข้าถึงสมาธิญาณปัญญาญาณ เข้าถึง มรรคญาณผลญาณอันเป็นที่สิ้นทุกข์ เข้าถึง กระแส ที่ยุติ การเวียนว่ายตายเกิด รู้แจ้งพระนิพพานในปัจจุบันกาลและอนาคตกาล ทุกท่านเทอญ มีอะไรอีก หันหน้าไปนู่นให้โยมได้ถ่าย ถ่ายเฉพาะพระก่อนถ่ายเสร็จพระก็ออก ต่อไปได้โยมเขาจัดการของเขาเอง ดึงอาสนะเข้ามาสิหลวงปู่
เดี๋ยวต่อไปก็แม่สาวิกากับแม่ชีเนาะ
มาผีก็ได้ นั่งหันละ อ่ะ ถ่ายเลย
ในโทรศัพท์มีแต่ งานที่นี่หมดเลยนี่ โหคนอื่นบ่ค่อยละมี
เลย บังหลวงปู่เลย นู่นไปนู่นเลย
มานั่งนี่
ไปบังเลยไปบังเลย
บังหลวงปู่เลยไม่เอาไปนั่งที่นอกก็ได้เว้ย ตัวหล่อแล้วดิ
จะมานุ่มพ่อมันหนีคือสีงามเลยนะ มานี่มานี่ เดี๋ยวมาหาที่นี่แหละ
มาหาที่นี่แหละมาหาวันที่โควิดนี่แหละ มาหาร่วมเรียน
กล้องไหนเนี่ย
กล้องไหน
มองไม่ถูก
กล้องรวมกล้องรวมกล้องรวม ภาพสวยจะพอคนไม่สวยก็รอ
แม่กับแม่สาวิกาแม่ชีเนาะด้วยกัน
เสร็จแล้ว แยกกัน อาสนะยกไปผ้าฤาษียกไป เก็บ พระตามอัธยาศัยได้เลย โยมก็ถ่ายภาพแล้วก็จะนอนหลับถ้าเขาไม่ถ่ายภาพก็จะนอนไม่หลับ